โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะ แต่อย่าสงสัยว่าทำไม เอ๊ะ ไม่มีเรียนวันเสาร์นี่ อยากสอนวันเสาร์นะ ฟังหน่อยแล้วกันนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้ อันนี้ส่งไปให้คุณแม่แล้วนะคะ มันจะมีจดงานถูกไหมคะ ส่งไปให้คุณแม่แล้วนะคะ อ่า จะมีหน้านี้ สิบสาม ข้อนะคะ เขียนความหมายภาษาไทยว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็หน้านี้ค่ะ หน้านี้มันจะเป็นหน้าคู่กันที่คุณครูบังคับให้ลูกจดหน้าคู่กัน เพราะว่ามันไม่พอนะคะ จดหน้าคู่กัน แล้วก็เขียนมาว่าไอ้หนึ่งถึงสิบสามคำค่ะ หนึ่งถึงสิบสามคำในนี้ค่ะ เราเอามาเรียงตรงไหนได้บ้าง โอเคไหมคะ นี่คือคำแนะนำนะ อ่ะ คราวนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้จดทั้งสองหน้าเลย คนที่ยังไม่จด pause วิดีโอนี้ไว้ก่อน ไปจดแล้วก็ไปทำซะ โอเคไหม pause ไว้ก่อน ไปจดไปทำนะคะ ส่วนคนที่ทำเสร็จแล้ว เรามาดูกัน โอเค อ่ะ คุณครูเฉลยนะ now แปลว่า ขณะนี้ทำแล้วนะ yesterday แปลว่า เมื่อวาน at the moment แปลว่า ขณะนี้ tomorrow แปลว่า พรุ่งนี้ เครื่องหมายสเตรีตัวนี้เป็นเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น ก็เขียนว่าขณะนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อหก ปึ๊บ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  last year ปีที่แล้ว two days ago สองวันผ่านมาแล้ว next week สัปดาห์ถัดไป last week สัปดาห์ที่แล้ว always เป็นคำแสดงความถี่ แปลว่าเป็นประจำนะคะ โอเค every day แปลว่าทุกวัน often แปลว่าบ่อยๆ เป็นคำแสดงความถี่เหมือนกันนะ อยู่ในเรื่องปัจจุบันจำได้ไหม In the afternoon แปลว่าช่วงบ่าย คำนี้ก็จะอยู่ในเรื่อง present simple tense ก็คือปัจจุบัน ก็จะเราเขียนแค่ว่าในช่วงตอนบ่าย แค่นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ลูกทำนะคะ อ่านี่คุณครูเฉลยให้ฟัง แต่ว่าหน้าที่ลูกเนี่ยต้องถ่ายสิ่งที่ลูกทำมาแล้ว ให้คุณครูดูด้วยนะว่าเรียบร้อยถูกต้องหรือเปล่านะคะ โอเค ถ้าผิดก็แก้ไขได้เลยไม่เป็นไรค่ะ หน้าถัดไปนะคะ อ่ะ หน้าถัดไปคือครูให้ทำหน้าคู่อันนี้ หน้าคู่อันนี้ past tense มีคำว่าอะไรบ้าง มีสี่คำ สี่คำนี้เอามาจากไหน เอามาจากหน้านี้ค่ะ หนึ่งถึงสิบสาม ข้อนี่แหละ มันมีสี่คำ เอามาใส่ให้เรียบร้อย present simple tense มีสี่คำ เอามาใส่ให้เรียบร้อย present continuous มีสามคำ ใส่เรียบร้อย แล้วก็ future tense future tense มีสองคำ เอามาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค หน้านี้คุณครูไม่เฉลย คุณครูจะให้ลูกถ่ายรูปแชะๆ ส่งมาที่คุณครู คุณครูอยากตรวจเองว่าลูกทำได้หรือเปล่า ทำถูกหรือเปล่านะคะ โอเค อ่า ใครที่ไม่แม่นยำเปิดย้อนไปดูได้นะ เพราะว่าพี่คุณครูจะอธิบายลูกไปแล้วนะคะ มีเด็กมากวนอีกแล้ว โอเค อ่ะ คราวนี้เอาชีทชุดนี้ขึ้นมาค่ะ มองเห็นไหม ชีทชุดนี้ที่มีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอยู่อย่างนี้
เป็นยัง
นะคะ ชีทชุดชุดนี้นะคะ โอเค มา คุณครูจะสั่งงานลูกนะคะ อ่า ตอนนี้ทำรูปหัวใจไว้ที่ข้อ สิบสาม อย่างนี้ค่ะ ทำรูปหัวใจไว้ที่ข้อ สิบสาม โอเค ทำรูปหัวใจไว้ที่ข้อ สิบห้า นะคะ นี่หน้าสามนะลูกนะ หน้าที่สามนะคะ รูปหัวใจไว้ที่ข้อ สิบสาม ข้อ สิบห้า ลูกเห็นไหมว่าคุณครูไฮไลท์ไว้ด้วย เห็นไหมคะ เห็นนะคะ ไฮไลท์ตามด้วยนะคะ ข้อ สิบหก ค่ะ ทำรูปหัวใจแล้วก็ไฮไลท์ไว้ค่ะ นะคะ เปิดไปหน้าที่สี่ค่ะ ข้อ สิบเจ็ด ค่ะ หน้าที่สี่ ข้อ สิบแปด ค่ะ หน้าที่สี่ ข้อ สิบเก้า ค่ะ หน้าที่สี่ ข้อ ยี่สิบ ค่ะ นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณครูจะสั่งให้ลูกๆเนี่ยทำในหนังสือชีทชุดเนี้ยค่ะ ข้อที่คุณครูสั่งไว้นะคะ ทำเลยนะคะ ทำเลยแล้วก็ คุณครูอธิบายตัวอย่างให้ฟังนะ โอเคไหม อธิบายที่ข้อ สิบสาม ก่อน โอเค เห็นไหมคุณครูไฮไลท์ข้อ สิบสาม เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ เห็นนะคะ มันเป็นเรื่องเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น ลูกก็ต้องเขียนว่า present อะไรคะ present con ค่ะ เขียนสั้นๆได้แค่นี้ค่ะ present con นะคะ หมายถึงเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้น คราวนี้ โครงสร้างประโยค เขียนด้วย โครงสร้างก็มีประอะไรคะ จำไม่ได้เปิดย้อนไปดูในสมุดค่ะ ประธาน บวก is หรือ am หรือ are แล้วตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ เขียนอย่างนี้นะคะ โอเคไหม อ่า เนี่ย นี่ present con นะคะ แล้วก็เขียนโครงสร้างประโยค พอเราเขียนเสร็จปุ๊บ ยังไม่เสร็จข้อนี้ค่ะ เพราะอะไร ข้อนี้ยังไม่เสร็จเพราะอะไร เพราะว่ายังไม่ได้คำตอบเลย Look my cat ตอบ sitting เลยได้ไหม present con มี ing แล้วตอบเลย ไม่ได้ค่ะ เพราะคุณครูเคยบอกแล้วว่าต้องมีประธานตามด้วย is am are is am are ก่อนนะ ดังนั้นข้อไหนถูกต้องล่ะ อ่า เจอแล้วค่ะ ข้อ สิบสาม เฉลยไปที่ choice D dog My cat is sitting next to the window. Next to the window แปลว่า นั่งถัดไป จากหน้าต่าง แสดงว่าไม่ได้นั่งที่หน้าต่างตรงๆนะ ดูสิ ดูสิ แมวกำลังกำลังนั่งอยู่ตำแหน่งถัดจากหน้าต่างไป อาจจะมีเคาน์เตอร์หรือมีอะไรอยู่เราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ประโยคมันหมายความอย่างนี้ก็คือนั่งถัดจากหน้าต่างไปนะคะ โอเค นี่คือข้อ สิบสาม ตัวอย่างข้อ สิบสาม นะคะ ส่วนข้อ สิบห้า เห็นไหม เราเจอคำสำคัญ เราก็ไฮไลท์คำสำคัญไว้เลยฟึบคำสำคัญคือคำทั้งหลายที่เราจดไว้จำได้นะคะ ไฮไลท์คำสำคัญแล้วก็ทำด้วยว่าเรื่องอะไร โอเคไหม ข้อ สิบห้า เรื่องอะไรนะคะ present con เหมือนกัน แล้วโครงสร้างประโยคเป็นยังไงหาคำตอบด้วยนะคะ ดังนั้นคุณครูจะจบคลิปแค่นี้นะ ก็คือว่าให้ลูกทำหน้า เอ้ย ให้ทำข้อที่คุณครูสั่งไว้ในหน้า สาม กับหน้า สี่ นะคะ คุณครูสั่งข้อไว้แล้ว โอเคไหม แล้วเดี๋ยวจะส่งเฉลยสั้นๆ ตามไปอีกทีหนึ่ง โอเคนะคะ โอเคค่ะ ทำให้เรียบร้อยก่อน โอเค
ตัวยาว